โอเคผมกราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมนะ ก็ในวันนี้เราก็จะมาซื้อชุดของอาจารย์คาคาชินะครับผมนี่ครับผมสุดเฟี้ยวสุดโก้โก้จริงๆนะครับผมก็มันต้องให้ซื้อก่อน100นะครับผมผมได้ส่วนลด84ชุดมันอยู่ที่239นะครับผม มันต้องให้ซื้อก่อน100นะครับ ก็มาเลือกซื้อของกัน ตอนนี้เราจะซื้ออันนี้ <coughs> ซื้อเป็นอันนี้นะครับผมนะ ก็145เพชรนะครับผมจัดไปปึ๊บโอเค ก็นี่ครับผมซื้อชุดได้ละก็จัดไปเลยครับผมปึ๊บนี่อาจารย์คาคาชิเปิดเลยใส่เลยนะครับผม แล้วก็ท่าโอเคจัดเลยครับท่าเราก็เอาไอ้นี่แล้วกันนะครับผม300คือโทเค็นตัวนี้นะครับ ว่าจะเอาไปอัพปืนนะ40อันตกอยู่320เพชร <coughs> ก็จัดเลยปั๊บเอาไว้ค่อยเปิดแล้วกันนะครับผมนะขอซื้อท่ากันด้วยเรียบร้อยครับผมได้ท่าชบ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 นะครับผมนะนี่เป็นไงโคตรเฟี้ยวครับผมอะไรอ่ะเพิ่มตัวอะไรครับนี่อัพฉลามได้เลยโอ้แต่อย่าเพิ่งอัพดีกว่านะครับผมเอาไว้ก่อน <coughs> มาดูท่าทางอะไรดีกว่าไหนเอ่ยนี่ครับผมชวบชวบชวบใส่นี่เลย นี่แล้วก็มาใส่ตรงนี้โอเคโปรไฟล์ครับผมใส่เป็นโปรไฟล์เลยเฟซเราดีกว่าแล้วก็กล่องครับผมเปิดเลยครับ10กล่อง เปิด10กล่องก่อนแล้วกันนะครับปึ๊บแล้วอีก10กล่องครับผมปึ๊บโอ้ต่อไป20กล่องเลยนี่ครับผมได้เท่าไหร่358โทเค็นนะครับก็ <coughs> ผมว่าจะเอาไว้อัพ AK ครับผมนะอ๋อขาดอีกเท่าไหร่เอ่ยขาดอีก280เยอะเยอะนะเยอะอยู่เหมือนกันแล้วก็จะมาซื้อนี่ก่อนดีกว่าตั๋วครับผม40จัดไปครับผมโอเคแล้วก็อะไรอีกวะรถนะครับผมจัดไปช็อปมันๆนี่ครับผมนี่รถโคตรสวยโคตรใสเลยนะครับ ก็ได้มาละรถนะ โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวไม่เอาดิ ใส่ชุดนี้ ท้าสายฟ้าไม่โผล่เลยวะโอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ เราอัพสกาก่อนโอเค <coughs> อัพ AK ก่อนดีกว่าครับผม250เพชรเรามีกี่เพชรวะ254 254เดี๋ยวเราเอามาสุ่มตัวนี้จะได้ป่าวะ โหแม่งแพงจัด 1,400เลยเหรอพี่ กล่องอัพปืนอยู่ไหน กล่องอัพปืน น่าจะตัวนี้หรือเปล่า ตัวนี้อยู่ไหน อยู่ไหนวะ ไม่ใช่ ไม่มีว่ะ อยู่ไหนอะเราหาไม่เจอ เรา จัดเลยลั่น เอาเป็นเวล5ครับผม ขาดอีก28อะ28อะ กล่องไอ้นั่นอยู่ไหนอะ กล่องปืนอะ อ๋อมีแค่กล่องนี้ครับผม50ได้5กล่อง <coughs> ได้5กล่อง ไม่มีแล้วเหรอ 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 เอ้ย ไม่น่ามีว่ะ ไม่น่ามี ไม่มีนะ ซื้อเลย ซื้อกล่องสุ่มเลยครับผม มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า จะได้หรือเปล่า กล่อง EVO 5กล่อง เปิดเลย28พอดีเป๊ะหรือเปล่า พอดีเป๊ะหรือเปล่านะ <coughs> เป๊ะเลยฮะโอ้โหสุดยอด อย่างน้อยเราก็ได้อะอัพเลยครับผม AK โอเค โอ้ เหลือแค่600ครับผม ก็จะได้ละ นานมาก แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมนี่ครับผมคาคาชิจับ AK ครับผม ก็วันนี้เราจะมาแปลงร่างกันนะครับ มันมีท่าไอ้ลิงเนี่ยเข้ามาครับผม skill กดใช้ ก็ skill ก็ตามนี้เลยแล้วกันนะครับผม ก็ไปลงในโหมด 4v4 แล้วกันนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ 41 ดาวนะครับผม ก็จะเป็นยังไงก็รับชมรับเชียร์กันด้วยนะครับผมไปด้วยกันไปกัน โอเค เข้ามาอยู่ในเกมละนะครับผม ชุดก็ถือว่า
My new song for
ใช้ด้วย
a battle cry.
ใช้ด้วยเลยนะครับผมใช้ด้วยใช้ด้วย เฮ้ยว่าไงลูกศิษย์ซาสึเกะ เออ อาจารย์มาแล้วจ้า แต่ตาสายฟ้าไม่ขึ้นว่ะ ตาสายฟ้าไม่ขึ้นว่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม จานแหละครับ ทีมสัตว์เล่นกับมาสเตอร์เลยแล้วนี่ เว้ยเน็ตปิง เพิ่งปิงติดพวก ดาวกระจาย ดาวกระจายดาวไปหนึ่งครับผม ข้างล่างนี่ครับผม กระสุนวงจักรดาวไปอีกหนึ่งครับผมโอ้โห
First blood.
กินเกินจังหวะนี้ โอ้ย เราต้องอันนั้น แปลงร่าง
Double kill.
เอาตาย แปลงร่างเป็นไม้
ขอบคุณนะ
แล้วก็นี่คาคาชิต้องอยู่กับพันปักษาผมนะ เป็นคนสอนให้กับซาสึเกะนะครับผม อันนี้ก็เอาอะไรดีวะ เอาปืนนี้ละกันนะครับผม แล้วก็เอาไอ้บอกเอาเฮดอันไหนครับผม นะ เอาเฮดมาอันนึงนะ อันนี้ก็2 คิวเลี้ยวในเยอะ เฮ้ย2 คิวเลี้ยวอ่ะ ไปกันซาสึเกะ นะ Let's go bo let's go bo โอ้ คาคาชิใช้ปืนนะครับผมจังหวะนี้ คาคาชิ ระเบิดพันปักษา โบ้งเข้าไป พันปักษาดาวไปหนึ่งครับผม
First blood.
ทำไปก่อนเลยเอาไอ้บอครับผม เน็ตปิงจังเลยนี่ เน็ตมันปิงจังเลยนี่ แปลงท่าหลอกนี่ แปลงท่าหลอกครับผม อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย แปลงท่าหลอกเอ้าโอ้ย ชิหายละ สวย สวยแม่ บ้าเลยโอ้โหแปลงท่าหลอกหลอกอะไรอ่ะ
ขอบคุณนะ
โดนยิงเนี่ยครับผม จะบ้าบ้า ซื้อกรอบซื้อนี่ไปซื้อเห็ดครับผม
ของอยู่นี่
ซื้อ ไป
ของอยู่นี่
ปืนไกล
ขอบคุณนะ
ปืนไกลเหรอ โอเคเอาก็ได้ปืนไกล ไม่เงี้ย
ขอของหน่อย
หายไปนานนะไม่ใช่สบายไม่สบายไม่ค่อยสบาย ดูว่าผมชุด คาคาชิ โคตรเท่เลย เท่จริงเท่จริงครับ แล้วก็รออนาคตมีตังค์ก็เอาอีกแล้ว ยังไม่บอกนะว่าจะเอาชุดอะไรบ้างนะ ก็จะได้
ไปตรงนั้น
เอาไปหนึ่งครับผม อยากเอาไปหนึ่ง เฮ้ยไอ้นี่ยิงใครอ่ะ เรายิงครับ โอ้โหไม่ได้
First blood.
อุ้ย หาย สวยเพื่อน
Double kill.
นี่เป็นไงเพื่อนเราโหดเพื่อนเราโหดโอ้ย เป็นไปเพื่อนโอ้โหคาคาชิล้มไม่เป็นท่า
ขอบคุณนะ ของอยู่นี่
เลยทิ้งเลย
อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ
โอ้เกาะพังเลยฮะ ยิงยังไงของเขาเนี่ย ก็เอาระเบิดแล้วกันนะครับ เอ้าว่าไงลูกศิษย์
ของอยู่นี่
เดี๋ยวพี่จะโชว์คาถาให้ดูเฮ้ย
ขอบคุณนะ
ปั๊บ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  จับดินดำดำบมบม ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ <laughs> โอ้ยได้ปืนนี้มาก็โอเคครับผมไป หากันเลย ไอวอลก่อนจังหวะนี้ไม่ไหวตายครับผม อยู่ไหนอ่ะ ปั๊มยาปั๊มยา
First blood.
มาจังหวะนี้ โอ้โหปิง เน็ตปิงไม่ใช่เรื่องเล่นๆ <coughs> ไอด้วยหนึ่งสเต็ป คาถาดินปุ๊บนี่ไอ้เหี้ยใช้คาถาแปลงร่างได้ ปั๊มยาก่อน ให้เพื่อนเขายิงไปครับผม มาซ้ำไปเลย
Double kill.
ปุ๊บชุบปุ๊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 บปั๊บปั๊บปั๊บไม่เห็นไม่ แม่งโก้จริงๆนะเฟี้ยวผม นี่คาคาชิขี่เลมโบ ปั๊บ สุดยอดไปเลยครับเพื่อน ได้6 คิวครับผมนะ สุดเฟี้ยวกะเลี้ยวกะเลี้ยวอะ อะไรอะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาซื้อชุดไปเล่นให้ดูนะครับผมนะ ในฮึบฮึบฮึบนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้รายการนะผม ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะผม ผมว่ายังไม่จบที่ชุดคาคาชิแน่นอนครับผมนะ ก็ไว้ติดตามรอกันเลยนะครับผมนะ ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ผมไปก่อนนะครับผม แล้วเจอกัน